ค่ะ
เอาละครับและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ สำหรับคุณมอร์ฟีนครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับให้กับคุณฟ้าใสครับกับ SBR Empowering Women แสดงความยินดีนะครับกับคุณฟ้าใสด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับคุณมอร์ฟีนคุณเอสและคุณพิชชี่เป็นอย่างสูงครับขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
จริงๆคำแรกที่อยู่ในหัวนะตอนนี้คือ It's great to be back ดีใจมากที่ หัวพี่ตบมือแล้วหนูจะร้องไห้เลยอะแต่ว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสกลับมานะคะ ก็เบื้องต้น <sighs> อยากจะขอบคุณพี่ณวัฒน์แล้วก็ MGI Organization มาก ๆ ที่ให้โอกาสนี้กับฟ้าใสได้มีโอกาสกลับมาได้ร่วมงานกับ Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe จังหวัดต่าง ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ It really means the world to me and you will never understand, truly. แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทีมของ MU สระบุรี พี่มอร์ฟีน พี่พีชี่ แล้วก็พี่เอสมาก ๆ นะคะ ที่ให้โอกาสนี้กับฟ้าใส อันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ จริงๆโหไม่สามารถมีคำไหนที่พูดได้นอกเหนือจาก I'm just an ordinary person who believes that ordinary people can do extraordinary things when they believe in themselves, have courage to take that first step, and to never give up in the face of adversity. On stage, I said I wouldn't be standing here today if it wasn't for me following my dreams. But today, I would not be standing here today if it wasn't for Pinawat and Miss Grand International Organization for giving me the opportunity to come back and be involved once again. Thank you so much. And for anyone who has a dream, I want you to believe in yourself, regardless of whoever tells you that you are not good enough. I want you to see your potential and to keep moving forward, regardless of what adversity and challenges you may face. อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันนะคะ ถึงแม้มันอาจจะดูยาก มันอาจจะมีช่วง moment ที่ท้อ แต่อยากจะให้จำไว้ว่าเราเริ่มต้นด้วยเหตุผลใด อยากจะให้กล้าที่จะเดินก้าวต่อต่อไป และอยากจะให้จำถึง passion และความรักเหล่านั้น ในการที่เราทำเป้าหมายนั้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่เชื่อฟ้าใสค่ะว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน Good luck to everyone tonight and good luck to everyone who has a dream. ขอบคุณมากค่ะ
ทุกท่านครับนี่คือฟ้าใสปวีณ